ชิมแม่งเหมือนพี่หนุ่มกะลาจัดเลยว่ะคนนี้เปิดหน้ากากมาอ้าว
ที่รถ แฟนเขาเห็นผม
แต่เธอไม่มองเศษฝุ่นเส้นฉัน อย่าเซอร์ไพรส์จัดอะ
รถอะ
เฮ้ยเฮียจะฟังมันเล่า
รถรถเป็นรอย
อุ้ยแล้วเลือกตัวมาเซอร์ไพรส์เลย ไม่ให้ดูแล้ว ดี ไอ เอ็กซ์ ขออนุญาตเปลี่ยน comp ครับ เอ่อ fullsense ครับ ดี ไอ เอ็กซ์ เปลี่ยน comp มานะเผื่อไม่รู้เปลี่ยน comp มานะเปลี่ยน comp มานะ มีเมือกมีเมือกมีเมือก
กับ เค ดี แซด
มีเมือก
สองคนนะปาเอาไปก่อนค่ะแล้ว
เมือก
เจ็บทั้งคู่แต่
คุณกิต
ตอนนี้เนี่ยเจ็บกว่า
เออ
มาปาเทคไบเบรกนะคะไปหน่อยค่ะ
นึกว่าจะโยนพรุ่งนี้เลยแล้วโดดขึ้นมา
เฮ้ยเอ้ยเอ้าเอาแอบแซะนึกว่าจะโยนพรุ่งนี้เลย
กู
โอ้ย
นั่นแหละแล้วดึงมา เอาจริง
มาแล้วโอ้โห
ต้องขนาดกำลังจะถึงตัวถ้าลุงเขายังไม่ได้หยิบอะไรมาเลยแล้วเราไปทำเขาขนาดนั้นผมว่ามันจะอ้างป้องกันตัวไม่น่าจะได้อะ
เนี่ยมันมันมันต้องบอกว่าต้องเห็นกำลังจะถึงตัว ซีเก้งมาปุ้งมันมันมันทันไหมมันกูอยากรู้มันมัน นี่แหละมันไม่ทันเอาจริงมันคือมันไม่ทันนั่นแหละ คนเห็นคลิปแล้วหมั่นเขี้ยว
ป้าอายุหกสี่ ป้าไม่เคยเห็นเหตุการณ์แบบนี้ในบนทับกวางเพราะทับกวางเป็นเมืองของคนดีเป็นคนของเมืองไก่มีน้ำใจเป็นคนคนคนที่ยิ้มง่าย แต่คุณมาทำร้ายคนทับกวางคุณไม่ใช่คนในพื้นที่ป้าเสียใจตรงนี้
อ้าวพี่อยากแนะนำอะไรยังไงตอนนี้เอา
ผมอยากจะบอกว่าเวลา
ขึ้นไปดิขึ้นไปเลย
อุ้ยมันยิงเข้าหัวกูปุ๊บมันเอาปืน เจ็บมันเจ็บ
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะเพื่อน มันเจ็บแล้วไอ้เหี้ย
มึง
ผมเกิดผมเกิดไปเอาปืนแล้ว
เตียงเพิ่งวางไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเค้กไรสัตว์
เฮ้ยอะไรอะ
กูยิงโดนมันสองดอกเลยนะเว้ยเพื่อน
หมด ความหวังนั่งน้ำตาริน ข้าวปลาไม่กิน นั่งรินกินแต่เหล้าขาว
ง่ายๆก็ไทนี่
เออตัวเนี้ยแบบเบสิกเลยอะ
ไอ้นี่มันไม่หมาน
เออแชทไม่ต้องไปให้มันเล่นเฮียหรอกให้มันเล่นมิลาน่าแหละไอสัตว์ ห่วยนู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่เอา
ไทนี่ไทนี่ไทนี่
ไอ้เฮียจบ
มันเล่นยาก
ชิมแม่งเหมือนพี่หนุ่มกะลาจัดเลยวะคนนี้
ที่รถก็เห็นลุงเขา
เปิดหน้ากากมาอ้าว
แฟนเขาเห็นผม
แต่เธอไม่มองเศษฝุ่นเส้นฉัน อย่าเซอร์ไพรส์จัดอะ
รถอะ
เฮ้ยเฮียจะฟังมันเล่า
รถรถเป็นรอย
ครับ
เนี่ยนะฮะอันนี้ก็ตอนตอนที่ใส่กันอยู่เนี่ยนะ
ใช่ครับเนี่ยลุงเขาก็สู้ลุงเขาสู้
ดูยังไงลุงสู้วะเห็นมีแต่โดน
ได้เห็นตอนตอนภาพตอนภาพที่มัน
ไอ้เหี้ยถ้าเป็นมวยกรรมการเป่าแล้ว ที เค โอ ไอ้สัตว์
ลุงเขาสู้
คือผมอะแต่ว่าถ้ามันมี
ลุงแข่งสู้มากกว่า
จริงๆก็คุยกัน
แข็งเหรอมึงแข็งเหรอ
จะต้องจ่ายหรือว่าจะ
แข็งเหรอ
ประกันอะไรยังไง
แข็งอะมึง
แต่ว่าลุงเขาก็
อุ้ยดอกนี้คือเจ็บนะเนี่ย อุ้ยแล้วเลือกตัวมาเซอร์ไพรส์เลยไม่ให้ดู แล้ว ดี ไอ เอ็กซ์ ขออนุญาตเปลี่ยน comp ครับเอ่อ fullsense ครับ ดี ไอ เอ็กซ์ เปลี่ยน comp มานะเผื่อไม่รู้เปลี่ยน comp มานะเปลี่ยน comp มานะ
เห็นไปทางหา
เข้าห้องมาได้แล้วพี่บูม กูไม่เข้า
เออเพื่อนกูไม่เข้ามีอะไรไหมล่ะ
มีอะไรไหม
เพื่อนกูไม่เอาด้วยเพื่อนกูไม่เอาด้วยเงินเดือนมีอะไรไหม
เอาเพื่อนเอา ไม่มีไม่มีถ้าไม่เอาไม่มี ไม่มีตังค์แดก
เอาเหรอ
ต่ำๆมียี่สิบวันเนี้ย ตาย เฮ้ยอะไรวะไอ้ยุทธไอ้เหี้ย มึงอยู่ฝั่งทารอนปะเนี่ย ไอ้เหี้ยยุทธแม่งอยู่ฝั่งไอ้นี่เว้ยซีเคท
มันเป็นทางอย่างนั้นนะเพื่อน
ไอ้นิกไอ้นิกไปบนอ่ะถ้าผมถ้าผม ถ้าผมไม่ติดเอาสมองผมไปเลยเหี้ย ติดยัดแม่แม่งไม่มีสมอง เหี้ยโกหกนะไอ้นิกอะโกหกไม่นานไอ้สัตว์ เรียนเราดอดีกว่าครับถูกครับผม
เออเรียนรอดีกว่า
น่าก็จะตาย
เ
ฮ้ยไอ้จริงมีเสียง เอาแล้วเมื่อก่อนนี่เงียบนะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเดี๋ยวสักพักตะโกนแล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวมันตะโกนแล้วต้น
หมูอ้าว มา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 นี่เหรอ
คนละอันโทษทีเพื่อนน่าจะตะโกนผิด
มันต้องถอยอะ
คอสมิกดีวายมาทันท่วงทีนะวิดีโอก็ ยิงไปทั้งที่แบบ
มันไม่มีวันเปน้อง
ไอ้คิดน่าจะแบบ ไม่ถูกเรื่องนะผมคลิกขวาสเปย์แอนเพย์จัดอะแบบว่า
มันไม่มีวันมันไม่มีวัน
ไอ้เหี้ยกูแค่แบบ
รอดทั้งคู่
ไอ้เหี้ยมันโดนเด้งไปโดนสักหน่อยวะ
ไม่เล่นเดโบไม่เล่นเลยฮะเหี้ยโดนขึ้นนำ
I mean, Team Secret read that like a book. They knew exactly
โอ้ย
where they were going to be rotating from and
เหี้ยไม่เห่าก็แวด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 อย่างนั้นน่ะ สักอย่างไอ้เหี้ยต้องมีสักอย่างหมายุทธอะ
ไม่มีรถหรูแต่พ่อชื่อหมูชอบไหม
Everybody loves hot pot out here, and I am no exception to that.
ก็ได้อยู่นะ พ่อชื่อหมูไม่ติด
ไอ้ยี่นี่มาประชุมเพลิงนี่ It's so spicy. I love the way everybody
เฮ้ย
you know,
เฮ้ยขึ้นเหรอไหนเพื่อนขึ้นมาเหรอ